ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป และนั่นคือสิ่งดี บทที่ 1 มากกว่าการเปลี่ยนแปลง คุณเคยรู้สึกไหมว่า พ่อแม่เริ่มแก่ลงแล้ว หรือเมื่อคุณมองดูรูปเก่า แล้วใจหายเบาๆ ภาพของตัวเองในวัยหนุ่มสาวหวนกลับมา และคุณรู้สึกเจ็บหน่อยๆที่อก เหมือนเวลาพาอะไรหลายอย่างจากเราไป เราทุกคนล้วนเคยรู้สึกแบบนี้ เราต้องการสิ่งดีๆ ให้อยู่กับเรานานๆ เราต้องการสิ่งแย่ๆ ให้ออกไปเร็วๆ และเราก็อยากให้ตัวเรายังเป็นคนเดิม แต่ถ้าความต้องการนี้เองคือที่มาของความทุกข์ พระพุทธเจ้าค้นพบบางสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตทั้งหมด ท่านพบว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร และมากกว่านั้น ท่านค้นว่าความจริงข้อนี้ช่วยให้หลุดพ้น หลายคนคิดว่าตนเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยง พวกเขาบอกว่า รู้สิ ทุกอย่างเปลี่ยนได้ เข้าใจแล้ว แต่จริงๆ แล้ว พวกเขายังไม่เข้าใจลึกซึ้ง ความไม่เที่ยงจริงๆ ไม่ใช่แค่ใบไม้ร่วง ไม่ใช่แค่ความแก่ หรือการเลิกราในความรัก สิ่งเหล่านี้แค่สัญญาณผิวเผินของบางสิ่งที่ลึกกว่า พระพุทธเจ้าสอนว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อเรามองเห็นด้วยปัญญา เราก็เบือนจากความทุกข์ แต่สังขารคืออะไร คือสิ่งที่เกิดจากเหตุและปัจจัย เช่น ความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณ ร่างกายของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณ แม้กระทั่งความรู้สึกว่าคุณคือใคร นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป เราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งต่างๆ เปลี่ยน เราทุกข์เพราะเราคิดว่ามันไม่ควรเปลี่ยน เรามีสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า อคติแห่งความคงที่ ใจเราหลอกเราว่าสิ่งดีๆ จะอยู่ตลอดไป เมื่อไม่เป็นดังนั้น เราจึงรู้สึกโดนโกง เวลาซื้อของใหม่ เราคิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขเสมอ เวลาเราตกหลุมรัก เราคิดว่ามันจะไม่เปลี่ยน เวลาเราประสบความสำเร็จ เราหวังว่าสุขนั้นจะอยู่ตลอดไป แต่ไม่มีสิ่งใดมอบความสุขถาวรได้ เพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ รถใหม่กลายเป็นรถเก่า ความรักเปลี่ยนรูป ความสำเร็จจางหายไปเป็นแค่ความทรงจำ ความสุขที่คุณไขว่คว้ามักไหลผ่านเหมือนน้ำ ต่างจากนักปรัชญากรีกโบราณเช่นเพลโต เพลโตเชื่อว่ามีรูปแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่พุทธศาสนาบอกว่าไม่มีแก่นสารที่ถาวร ไม่ใช่ในวัตถุ ไม่ใช่ในประสบการณ์ ไม่ใช่แม้แต่ในตัวคุณ เมื่อคุณเห็นจริงๆ ไม่ใช่แค่คิด ทุกอย่างเปลี่ยน คุณจะหยุดเรียกร้องให้ชีวิตนิ่ง คุณจะหยุดแปลกใจเวลาโลกเปลี่ยน และที่น่าประหลาดคือ มันไม่ได้ทำให้คุณเศร้า แต่มันทำให้คุณเป็นอิสระ ความเครียดที่คุณแบกไว้ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะคุณต่อต้านความเป็นจริง คุณพยายามทำให้สิ่งไม่ถาวรกลายเป็นถาวร ทุกช่วงเวลาที่คุณอยากให้มันต่างไปจากนี้ คือช่วงเวลาที่คุณขโมยจากสิ่งที่มีจริงตรงหน้า ความสงบไม่ได้มาจากการได้ดั่งใจ แต่มาจากการเข้าใจว่าการอยากนี่เองที่สร้างทุกข์ โลกไม่ได้ผิดเพราะมันเปลี่ยน แต่ความคาดหวังของคุณต่างหากที่ควรปรับ ที่ลึกกว่านั้นคือ จิตใจเราสร้างความทุกข์ ไม่ใช่แค่เพราะอยากให้สิ่งต่างๆอยู่ แต่เพราะเราสร้างเรื่องราวว่าทำไมมันควรอยู่ เราบอกตัวเองว่าเราควรมีความสุขถาวร ว่ารักแท้ควรไม่เปลี่ยน ว่าความสำเร็จควรอยู่ตลอดไป เรื่องราวเหล่านี้ดูเหมือนจริงมาก จนเราลืมว่ามันเป็นแค่ความคิด เมื่อคุณมองเห็นว่าความคิดเหล่านี้ไม่ใช่ความจริง อำนาจของมันจะค่อยๆสลาย แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าความเจ็บปวดลึกที่สุดของคุณไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่เกิดจากช่องว่างระหว่างสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่ใจคุณอยากให้เป็น บทที่ 2 คุณไม่ใช่คนเดิม นี่อาจทำให้คุณแปลกใจ ความไม่เที่ยงไม่ได้มีแค่ในโลกภายนอก แต่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองด้วย ตามพุทธศาสนา ตัวตนที่เรียกว่าคนไม่ได้เป็นของแข็งหรือถาวรอย่างที่เราคิด สิ่งที่เรียกว่าเรานั้นประกอบจากสิ่งห้าอย่าง พระพุทธเจ้าเรียกว่าขันธ์ห้า ได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ รูปคือร่างกายของคุณ สิ่งที่สัมผัสได้ เวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย สัญญาคือการจำแนก รับรู้สิ่งต่างๆ สังขารคือความคิด ความปรุงแต่งทางใจ และวิญญาณคือความรู้สึกตัวหรือการรับรู้ ในพระสูตรสังยุตตนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารก็ไม่เที่ยง วิญญาณก็ไม่เที่ยง ท่านหมายความว่าไม่มีสิ่งใดในตัว
ร่างกายคุณเปลี่ยนตลอดเวลา เซลล์เกิดใหม่ บางเซลล์ก็ตายไป ความคิดเมื่อเช้าหายไปแล้ว อารมณ์เมื่อวานไม่ใช่อารมณ์วันนี้ แม้แต่นิสัยหรือบุคลิกภาพก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา จิตวิทยาบุคลิกภาพบอกเราว่า คนเราเปลี่ยนแปลงตามวัย ตอนอายุ 18 กับอายุ 40 ไม่เหมือนกัน ค่านิยมเปลี่ยน มุมมองเปลี่ยน วิธีที่คุณเห็นโลกก็เปลี่ยนไป แต่คุณยังคงรู้สึกว่ามีตัวตนจริง ๆ อยู่ข้างใน อะไรสักอย่างที่ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าทุกสิ่งในตัวคุณเปลี่ยนแปลงหมด คุณคือใครกันแน่ คำถามนี้พาเราไปสู่แก่นธรรมลึกสุดของพุทธศาสนา นั่นคืออนัตตา การไม่มีตัวตนถาวร หากไม่มีสิ่งใดในตัวคุณที่คงที่ บางทีตัวตนที่คุณปกป้องอาจไม่มีอยู่จริงอย่างที่คุณคิด แต่นี่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันคืออิสรภาพ คุณไม่ใช่รูปปั้นที่ร้าวได้ ไม่ใช่ตึกที่ถล่มลงมาได้ แต่คุณคือแม่น้ำที่ไหลอยู่ตลอด เปลี่ยนแปลงตลอด และกำลังกลายเป็นสิ่งใหม่เสมอ เล่าจือปราชญ์จีนโบราณเขียนไว้ว่า รู้จักผู้อื่นคือความฉลาด รู้จักตัวเองคือปัญญาแท้ แต่ถ้าตัวตนของคุณเปลี่ยนอยู่เสมอ การรู้จักตัวเองจริง ๆ คือ การไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์ของตน ลองคิดดูว่าคุณใช้พลังไปเท่าไหร่ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง เพื่อให้คนมองคุณว่าเหมือนเดิม เพื่อทำตัวให้ตรงกับสิ่งที่คุณคิดว่าควรจะเป็น มันเหมือนกับพยายามเขียนชื่อบนผิวน้ำ น้ำไหลอยู่ตลอด ชื่อที่เขียนก็จางหาย ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีตัวตน แต่มันแปลว่าคุณไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นกระบวนการ คุณไม่ใช่คำนาม คุณคือกริยา ไม่ใช่การมีอยู่ แต่คือการเป็นไป ความเข้าใจแบบนี้เปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง คุณจะเลิกโทษตัวเองจากความผิดพลาดในอดีต เพราะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดิมกับตอนที่ทำผิด คุณจะไม่กดดันตัวเองให้เสมอต้นเสมอปลาย เพราะความสม่ำเสมอไม่ใช่เป้าหมาย การเติบโตต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ เมื่อคุณเห็นตัวเองเป็นแม่น้ำไม่ใช่รูปปั้น คุณจะอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง เรียนรู้และเติบโตในทุกๆวัน อดีตไม่ใช่สิ่งที่กำหนดคุณ เพราะอดีตไม่ใช่คุณ แต่มันแค่สายน้ำที่ไหลผ่านไปแล้ว แต่สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือ คุณไม่ใช่แค่สิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่คุณคือศักยภาพแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณไม่ใช่แค่คนที่เปลี่ยน แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่คำพูดเพราะๆ แต่นี่คือสิ่งที่ลึกซึ้งทางจิตสำนึก เมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ คุณจะหยุดพยายามหาตัวตน แล้วเริ่มเข้าใจว่าคุณคือการค้นหา คุณจะไม่ถามว่าฉันคือใคร แต่จะเห็นว่าคุณคือคำถามนั้นเอง คุณคือผู้ถามและคือพื้นที่ที่คำถามนั้นลอยอยู่ในจิต ความเข้าใจแบบนี้ไม่ทำให้คุณว่างเปล่า แต่มันเปิดพื้นที่ให้คุณรู้สึกกว้างใหญ่ เหมือนคนพบว่าคุณคือท้องฟ้าไม่ใช่แค่ก้อนเมฆที่ลอยผ่านมา บทที่ 3 กับดักทางอารมณ์ เมื่อเราหลอกตัวเองว่าทุกอย่างจะคงอยู่ เรื่องนี้เริ่มน่าสนใจมากขึ้น เรามักไม่อยากให้สิ่งดีๆ เปลี่ยน ไม่ใช่แค่เพราะเราชอบมัน แต่เพราะเรากลัวการสูญเสีย เราฝันถึงคำว่าตลอดไป รักตลอดไป เยาว์วัยตลอดไป สุขตลอดไป
แม้แต่ความเจ็บปวดตลอดไป เพราะอย่างน้อยมันก็ยังคุ้นเคย ความถาวรให้ความรู้สึกปลอดภัย มันให้ความรู้สึกว่าเราควบคุมได้ แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสัญญาว่าชีวิตจะปลอดภัย ท่านเสนอความจริงไม่ใช่ความสบาย และความจริงแม้จะไม่สบายใจ ก็เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ ในมัชฌิมานิกายพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งที่แปรเปลี่ยนย่อมนำทุกข์ หากเรายึดมันไว้ แต่ลองสังเกตให้ดี ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราทุกข์ แต่เป็นความยึดมั่นต่างหาก จิตวิทยาสมัยใหม่ช่วยอธิบายสิ่งนี้ ทฤษฎีความผูกพัน attachment theory กล่าวว่า ความอยากให้สิ่งต่างๆ คงอยู่ มักมาจากความกลัวในวัยเด็ก กลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวการสูญเสีย เราเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่า การสูญเสียสิ่งที่เรารักคือสิ่งอันตราย ดังนั้นเราจึงพยายามยึดทุกอย่างไว้ เหมือนเป็นเครื่องป้องกันตัว แต่ที่น่าประหลาดใจคือ มนุษย์ต้องการให้สิ่งต่างๆ คงอยู่ แต่พอมันคงอยู่นานเกินไป เราก็เบื่อ เรากลัวความเปลี่ยนแปลง แต่เราก็ต้องการมัน เราติดอยู่ในความย้อนแย้งนี้ ทั้งกลัวและโหยหา ความไม่เที่ยงพร้อมกัน นักปรัชญาเฟรเดริก นิเชอร์เคยตั้งคำถามลึกซึ้ง ถ้าชีวิตไม่มีความหมายถาวรเลย แล้วทำไมเรายังเต้น ยังเฉลิมฉลอง ยังใช้ชีวิต คำตอบของเขาคือ คุณค่าไม่ได้มาจากการคงอยู่ตลอดไป เพลงเพราะไม่จำเป็นต้องไม่มีวันจบ พระอาทิตย์ตกงดงาม แม้รู้ว่าความมืดจะตามมา นี่คือแสงสว่างสองทาง เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยง ทางแรกคือปล่อยให้มันพาเราไปสู่ความสิ้นหวัง เพราะไม่มีอะไรคงอยู่ งั้นอะไรก็ไม่สำคัญ หรือทางที่สองคือปล่อยให้มันพาเราไปสู่การเฉลิมฉลอง เพราะไม่มีอะไรคงอยู่ งั้นทุกอย่างมีคุณค่า การเลือกอยู่ที่คุณ เมื่อคุณเลิกใช้ความถาวรเป็นเกราะกำบังหัวใจ สิ่งสวยงามบางอย่างจะเกิดขึ้น คุณจะเลิกปิดกั้นตัวเองจากชีวิต คุณจะเลิกควบคุมทุกสิ่ง คุณจะเห็นว่า ความสูญเสียไม่ใช่ข้อผิดพลาดของชีวิต แต่มันคือส่วนหนึ่งของระบบที่สมบูรณ์ ทุกการจากลาเปิดทางให้การพบใหม่ ทุกจุดจบ เปิดพื้นที่ให้การเริ่มต้น ทุกความสูญเสียสอนคุณบางอย่างเกี่ยวกับความรักที่ไม่มีทางเรียนรู้ได้จากทางอื่น ใช่ ความสูญเสียเจ็บปวด แต่มันไม่ใช่สิ่งผิดปกติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีหรือซ่อม มันคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ เมื่อคุณหยุดวิ่งหนีความสูญเสีย คุณจะค้นพบบางสิ่งที่ไม่คาดคิด ความสูญเสียจะกลายเป็นครู ความเจ็บปวดจะกลายเป็นประตู ความเศร้าจะกลายเป็นความรักที่ไม่มีที่ไป และในความเข้าใจนั้นเอง คุณจะพบว่า ความรักไม่เคยหายไปจริงๆ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบ คนที่คุณเคยรักยังมีชีวิตอยู่ในวิธีที่คุณดูแลผู้อื่น ประสบการณ์ที่จบไปแล้วยังมีอิทธิพลต่อวิธีที่คุณมองเห็นความงาม ไม่มีสิ่งใดหายไปจริงๆ มันเพียงแค่แปลเปลี่ยน หากฉันบอกคุณว่า สิ่งที่คุณต่อต้านไม่ใช่ความสูญเสีย แต่เป็นความรักเอง คุณจะเชื่อไหม ลองคิดดู คุณจะไม่ทุกข์เลย ถ้าคุณไม่รักสิ่งที่หายไป ความลึกของความเจ็บปวด บอกถึงความลึกของความรัก แต่เมื่อคุณพยายามป้องกันตัวเองจากการสูญเสีย โดยการรักให้น้อยลง คุณไม่ได้หลีกเลี่ยงความทุกข์ คุณแค่หลีกเลี่ยงการใช้ชีวิต คำตอบไม่ใช่การรักให้น้อยลง เพราะรู้ว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยน แต่คือการรักให้มากขึ้น เพราะรู้ว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยน ความเศร้าโศกของคุณไม่ใช่สัญญาณของความรักที่ผิด แต่มันพิสูจน์ว่าคุณเคยรักอย่างแท้จริง และความสามารถในการรักอย่างลึกซึ้ง แม้รู้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยน อาจเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในความเป็นมนุษย์ เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณแค่มีชีวิตอยู่ แต่มันทำให้คุณตื่นอย่างแท้จริง บทที่ 4 ปัญญาแห่งการไหลไป การอยู่กับสิ่งที่เป็น ไม่ใช่สิ่งที่ผ่านมา
เมื่อคุณเลิกต่อสู้กับความไม่เที่ยง บางสิ่งในใจจะเปลี่ยนไปทันที คุณจะเริ่มไหลไป แทนที่จะดิ้นรน คุณจะเริ่มมีชีวิตกับสิ่งที่เป็น แทนที่จะคร่ำครวญกับสิ่งที่ผ่านไป หรือกลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการสอดคล้องกับความจริง ลองนึกถึงแม่น้ำที่ไหลผ่านโขดหิน น้ำไม่ได้ต่อสู้กับหิน แต่มันไหลหลบ เลี้ยวผ่าน และเดินทางต่อ ในพระสูตรสัมยุตตนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นความไม่เที่ยง ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นความไม่เที่ยง นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่มันคือภูมิปัญญาสำหรับการใช้ชีวิตทุกวัน แม้แต่วงการประสาทวิทยาศาสตร์ก็สนับสนุนสิ่งนี้ สมองของเรามีคุณสมบัติที่เรียกว่า neuroplasticity คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของตนเองตลอดชีวิต เราถูกสร้างมาเพื่อการเปลี่ยนแปลง การต่อต้านมันจึงเหมือนการว่ายทวนน้ำธรรมชาติ ในเซนมีคำสอนง่ายๆว่า ฟืนหาบน้ำ ทำสิ่งธรรมดาให้มีสติ ล้างจานคือสมาธิ การพูดคุยคือการเรียนรู้ ปัญหาคือครู ทุกสิ่งกลายเป็นธรรมะ เมื่อคุณหยุดต้านความเปลี่ยนแปลง คุณจะพบสันติแบบใหม่ ไม่ใช่สันติจากการควบคุมทุกอย่าง แต่เป็นสันติจากการไม่ต้องควบคุม
ไม่ใช่ความสุขจากการได้สิ่งที่ต้องการ แต่คือความสุขจากรักในสิ่งที่มี ในเชิงจิตวิทยา นี่คืออิสรภาพแท้จริง จากภาระที่ต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อคุณยอมรับความไม่เที่ยง คุณจะไม่ต้องเหนื่อยกับการจัดการความจริง คุณสามารถผ่อนคลายอยู่กับสิ่งที่เป็น แทนที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ควรจะเป็น ความไม่เที่ยงไม่ได้ขโมยสันติไป แต่มันคือเงื่อนไขที่ทำให้สันติแท้เกิดขึ้น เพราะเมื่อคุณไม่พยายามให้ทุกอย่างอยู่กับคุณตลอด คุณจะเริ่มมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ความเข้าใจนี้เปลี่ยนทุกอย่าง คุณจะเลิกผลักความสุขออกไปไว้ในอนาคต เพราะคุณเข้าใจว่าสถานการณ์ไม่มีวันสมบูรณ์แบบ มันเปลี่ยนเสมอ คุณจะเริ่มมีความสุขในช่วงเวลาธรรมดา เพราะรู้ว่ามันอยู่ไม่นาน คุณจะอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เพราะปัจจุบันคือที่เดียวที่ชีวิตจริงเกิดขึ้น คุณจะกังวลเรื่องอนาคตน้อยลง เพราะคุณเข้าใจว่า ความสามารถของคุณในการรับมือก็เปลี่ยนแปลงและเติบโตไปพร้อมกัน เมื่อคุณยอมรับการไหลไปอย่างแท้จริง คุณจะค้นพบสิ่งลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ชีวิตเกิดในปัจจุบัน แต่คุณก็เกิดในปัจจุบันนี้ด้วย คุณไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานี้ แต่คุณคือช่วงเวลานี้ที่กำลังมีสติรู้ตัว นี่ไม่ใช่คำพูดลึกลับ แต่มันคือสิ่งที่คุณรู้สึกได้ตอนนี้ ลมหายใจของคุณ การเต้นของหัวใจ การที่คุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ ทั้งหมดคือความไม่เที่ยงที่มีชีวิต คุณคือชีวิตที่กำลังมีชีวิตอยู่ คือความรู้ตัวที่กำลังรู้ตัว คือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่เพียงแค่ยอมรับความไม่เที่ยง แต่คุณจะเฉลิมฉลองมัน เพราะคุณเห็นว่าความไม่เที่ยงไม่ใช่สิ่งที่คุณประสบ แต่คุณคือความไม่เที่ยงนั้นเอง บทที่ 5 แม้แต่คำสอนก็ต้องวางลง เสรีภาพขั้นสูงสุด นี่คือจุดที่ปัญญาพุทธะกลายเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด ไม่มีสิ่งใดเลย อีเวนคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่รอดพ้นจากความไม่เที่ยง แม้แต่หนทางสู่การหลุดพ้นก็ต้องถูกปล่อยวางในที่สุด แต่นี่ไม่ได้แปลว่าธรรมะไม่สำคัญ ตรงกันข้าม ธรรมะนั้นประเมินค่าไม่ได้ มันคือยาที่รักษาความสับสน คือพาที่พาเราข้ามน้ำแห่งความทุกข์ หากไม่มีธรรมะ เราจะหลงในพายุของโลก พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ละทิ้งธรรมะ แต่ท่านเตือนว่าอย่ายึดมั่นแม้ในคำสอน ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ควรบูชาแบบตาบอด ไม่ใช่สิ่งของที่ยึดไว้ ไม่ใช่ตัวตนใหม่
มันคือวิธีไม่ใช่ของ คือแนวทางที่ชี้ไปยังประสบการณ์ตรง คือหนทางที่นำไปสู่เสรีภาพ พระองค์จึงเปรียบธรรมะเป็นแพ
เมื่อคุณใช้มันข้ามแม่น้ำแล้ว คุณไม่ควรแบกแพนั้นต่อไปบนบ่า ไม่ได้แปลว่าแพไม่มีประโยชน์ แต่แปลว่าแพได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว และเมื่อถึงฝั่ง การวางแพคือการก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้น ความไม่เที่ยงไม่ได้สอนให้เราดูแคลนธรรมะ แต่มันเตือนเราอย่าทำธรรมะให้กลายเป็นของแข็ง อย่ากลายคำสอนให้เป็นตัวตน คำสอนของพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ในการปฏิบัติ ไม่ใช่ในการครอบครอง และตรงนี้เองที่หลายคนติดกับ เราหยุดยึดติดกับเงินทอง แต่กลับไปยึดติดกับการนั่งสมาธิ เราหยุดไล่ล่าความสำเร็จภายนอก แต่กลับไล่ล่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เปลี่ยนเพียงวัตถุของการยึดติด แต่การยึดนั้นยังเหมือนเดิม อัตตานั้นฉลาด มันกระซิบว่า เราบรรลุแล้ว หรือเรารู้ธรรมะแล้ว แต่เมื่อคุณพูดเช่นนั้น คุณก็เปลี่ยนปัญญาให้กลายเป็นอัตลักษณ์อีกแบบ อิสรภาพทางพุทธะที่แท้จริง คือการปล่อยวางอย่างสมบูรณ์ แม้แต่ความคิดที่ว่าเราคือผู้ปล่อยวาง แม้แต่ความรู้สึกว่าเราเข้าใจแล้ว เมื่อคุณไม่ยึดสิ่งใดเลย ไม่ใช่คน ไม่ใช่ความเจ็บปวด ไม่ใช่สถานะ ไม่แม้แต่ธรรมะ สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่ความว่างเปล่าเยือกเย็น แต่มันคือความอบอุ่น ความว่างที่มีชีวิต ความสงบเงียบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไร นี่แหละคือระดับลึกสุดของความไม่เที่ยง ไม่ใช่แค่ทำลายของภายนอก แต่มันค่อยๆละลายความยึดมั่นในใจเรา แล้วสิ่งที่เหลือล่ะ ไม่ใช่ความสูญเสีย ไม่ใช่ความว่างไร้ แต่มันคืออิสรภาพ อิสรภาพที่ไม่มีใครให้คุณได้ และไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ แม้แต่คำพูดเหล่านี้ คุณก็ต้องปล่อยวาง แม้แต่ความจริงก็ต้องปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะมันไม่มีค่า แต่เพราะมันได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว นี่แหละคือความลึกของความไม่เที่ยง และนี่แหละคือความลึกของเสรีภาพแท้